สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับการอัปเดตข่าวดีล่าสุด ในการอัปเดตในช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด และในวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารล่าสุด จากการอัปเดตเพลงประจำสัปดาห์และที่สำคัญนะครับ เพลงใหม่ของน้องกีต้าร์นิภาพรที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ และยังติดชาร์ต ในสัปดาห์นี้ถึงสองชาร์ตเลยทีเดียวนะครับ และนี่คือกระแสตอบรับจาก FC แฟนคลับ ที่ให้การตอบรับและชื่นชอบผลงานของน้องกีต้าร์นิภาพรตั้งแต่อยู่ในการแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุนเลยก็ว่าได้นะครับ และตอนนี้มีผลงานเพลงแรกเป็นของตัวเองที่ทำกับซองเดอร์เพลงแรกที่ปังมากเลยทีเดียวนะครับ จากการรายงานขอมามากที่สุดในสัปดาห์นี้ และจะอยู่ในชาร์ตไหนบ้าง ตามไปดูกันเลยนะครับ ในชาร์ตแรกนะครับ ก็ยังคงครองใจ FC แฟนคลับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว และยังเหนียวแน่นอยู่ในอันดับเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในคนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ฮิตติดเทรนเพลงของน้องกีต้าร์นิภาพรยังอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด คงที่นะครับ และอีกชาร์ตที่กำลังมาแรงมากในสัปดาห์นี้ จาก สิบ อันดับเพลง ย่านอดกอดอ้ายบ่ได้ ของกีต้าร์นิภาพรในลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ เพลงของน้องกีต้าร์อยู่ในอันดับที่ เจ็ด ในสัปดาห์นี้นะครับ และถือว่าเป็นศิลปินที่น่าจับตามองมากอีกคนที่ครองใจ FC แฟนคลับได้อย่างเหนียวแน่นนะครับ และยังติดทั้งสองชาร์ตในสัปดาห์นี้ หรือคุณผู้ชมจะเข้าไปชมผลงานของน้องกีต้าร์ได้ในช่อง YouTube ของซองเดอร์แล้วคุณผู้ชมจะหลงรักในน้ำเสียงของสาวคนนี้นะครับ เข้าไปให้กำลังใจน้องกีต้าร์กันเยอะๆด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวสารและการอัปเดตที่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด ขอขอบคุณข้อมูลจากทั้งสองชาร์ตในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวสารการอัปเดตข่าวสารที่สดตรงทุกวันกดติดตามได้ในช่องของเรานะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ